สวัสดีเหล่าสาวกเดอะค็อปทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับข่าวลิเวอร์พูลรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม วันนี้ครับมาเริ่มกันที่รายงานข่าวการปล่อยตัวนักเตะส่วนเกิน หรือว่านักเตะที่ต้องการจะย้ายออกจากทีมตลาดซัมเมอร์ของทีมก่อน โดยที่ดาวิดออนสตีนนักข่าวจาก The Atlantic สื่อน้ำดีของอังกฤษนะครับได้ออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับความเป็นไปได้ของนักเตะที่จะย้ายออกจากทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ไว้ครับ ซึ่งนักข่าวฟุตบอลระดับ tier หนึ่งรายนี้ก็เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเกิดขึ้นภายในทีมหงส์แดงของเราช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนโดยเฉพาะฝั่งขาเข้า แต่สิ่งที่น่าจับตามองอย่างมากไม่แพ้กันก็น่าจะเป็นเรื่องการย้ายออกจากทีมนั่นเอง ด้วยกับความคืบหน้าเรื่องนี้ครับทางดาวิดออนสตีนได้แสดงความเห็นเอาไว้ว่า แน่นอนว่าหน้าร้อนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเกิดขึ้น ซึ่งเรื่องนี้ผมอธิบายไปแล้วก่อนหน้านี้ ไม่ใช่เพียงแต่การมองหานักเตะใหม่เข้ามาในทีม แต่การย้ายออกไปของผู้เล่นในทีมนะก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองไม่แพ้กัน นักเตะอย่างดาร์วินนูนเยส จาเรลคอนซา ฮาวิแอนเลียและอาจจะรวมถึงเควินเคเลเฮอร์ กับคอสตาซิมิกาอีกด้วย ที่คาดว่าทั้งหมดมีโอกาสจะย้ายออกจากทีมไปอย่างมาก และก็ยังมีนักเตะอย่างลุยส์ดิอาซ อิบราฮิมาโกนาเต้ที่กำลังจะหมดสัญญาในอีก สิบสอง เดือนข้างหน้าเช่นกัน ซึ่งเมื่อดูจากทิศทางแล้วครับก็น่าจะมีการขยับตัวเยอะเหมือนกันในช่วงซัมเมอร์นี้ในทีมของเรา และก็ต้องรอดูว่าใครจะย้ายออกไปบ้างด้วยครับ และยังไม่หมดเท่านี้นะครับทางดาวิดออนสตีนก็ยังได้ออกมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของอีก สอง ดีลอย่างมิลอสเคอร์เคสและก็ฟอเรนเวียสไว้อย่างน่าสนใจด้วยครับว่า สำหรับมิลอสเคอร์เคสทุกอย่างยังไม่เสร็จสิ้นนะ แต่ชัดเจนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยคือเป้าหมายในการย้ายทีมของทางเคอร์เคส และเขาก็เป็นเป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลด้วยเช่นกัน แต่ถ้าว่าที่ผมทราบมาก็คือลิเวอร์พูลนะก็ยังมองตัวเลือกอื่นเผื่อไว้ด้วย ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าเลยนะจากสโมสรหนึ่งไปยังอีกสโมสรหนึ่งแต่ชัดเจนว่ามันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ทุกเมื่อ หากว่าลิเวอร์พูลหรือว่าทีมอื่นๆพร้อมจะเสนอเงินค่าตัวจำนวนที่บอร์นมัธต้องการก็คือ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ส่วนกับดีลของเฟอรินเวียสนักเตะจากเลเวอร์คูเซนตอนนี้มันชัดเจนแล้วว่าลิเวอร์พูลน่ะให้ความสนใจเด็กหนุ่มจากเยอรมันรายนี้เป็นอย่างมาก พวกเขามีการติดต่อกับตัวแทนของนักเตะไปแล้วด้วย และตอนนี้ผมคิดว่ามันก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของนักเตะแล้วว่าจะออกมาจากเยอรมันหรือไม่ และหากว่าเขาตอบตกลงที่จะย้ายออกมา ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลนะก็พร้อมจะพูดคุยกับเลเวอร์คูเซนทันที แล้วก็ทำสัญญาซื้อขายกันทันทีด้วย และก็เตรียมจะยื่นข้อเสนอสัญญาที่สำคัญสำหรับนักเตะในทันทีเช่นกัน เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของอาร์เนส สล็อตเฮดโค้ชของทีมนะครับต่อประเด็นที่น่าสนใจ ก่อนที่เขาจะพาทีมหงแดงลงเล่นเกมสุดท้ายในลีกนะครับกับคริสตัลพาเลซสุดสัปดาห์นี้ พร้อมกับชูถ้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก แต่ถ้าว่ามันก็มีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือข่าวลือระหว่างลุยส์ ดิอาซแนวรุกทีมชาติโคลัมเบีย ที่กำลังถูกบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่จากสเปนตามจีบแถมเดโก้ผู้ในการกีฬาของพวกเขานะก็เพิ่งจะพูดถึงไปหมาดๆด้วย และต่อเรื่องนี้ครับอาร์เนส สล็อตก็ถูกถามเกี่ยวกับข่าวลือเชื่อมโยงระหว่างลุยส์ ดิอาซกับบาร์เซโลนาด้วย ในแถลงการก่อนเกมกับคริสตัลพาเลสอยู่ที่เขานะครับก็ได้ตอบแบบจิกๆและก็ปั่นๆไปด้วยว่า เดโก้พูดเรื่องลุยส์ ดิอาซด้วยตัวเขาเองหรือว่าเป็นแค่ข่าวลืออาร์เนส สล็อตยิงฮุกใส่นักข่าวนะครับต่อประโยคนี้ โอเคล่ะ แต่ละสโมสรก็มีวิธีการทำงานไม่เหมือนกันแหละนะ แต่ส่วนตัวผมนะไม่ค่อยชอบพูดถึงนักเตะทีมอื่นสักเท่าไหร่ ผมเข้าใจว่าเดโก้เนี่ยชอบลุยส์ ดิอาซมากแค่ไหน เพราะว่าเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมมากกับเรา แต่ผมก็จะบอกว่าผมเองก็ชอบลามินยามาลกับราฟินยาของพวกเขามากเช่นกันนะแม่คำตอบของบอสเรานี่ต่อคำถามนี้มันช่างได้ใจจริงๆครับ ต่อมาครับอาร์เนส สล็อตก็ยังไม่หยุดพีคเมื่อเจ้าตัวเนี่ยถูกถามว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับบอลถ้วยอะไรยากกว่ากัน และคิดเห็นยังไงครับต่อแชมป์ยูโรปาลีกที่ทีมจากอังกฤษเข้าชิงกันเอง ซึ่งต่อคำถามนี้นะครับคำตอบของบอสเราเนี่ยก็ยังคงตึงเปรี้ยเหมือนเดิม โดยอาร์เนส สล็อตครับก็ได้ตอบคำถามนี้ว่า ผมทำงานที่นี่มาครบหนึ่งปีแล้ว และก็รู้ดีว่าการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเนี่ยมันยากขนาดไหน เพราะว่าบอลถ้วยอาจจะมีเรื่องโชคชะตาในการจับฉลากมาเกี่ยวข้อง การยิงจุดโทษ หรือว่าแค่เสมอสองนัดก็อาจจะเข้ารอบสุดท้ายได้ แต่การจะเป็นแชมป์ลีกคุณต้องต่อสู้ให้ได้ตลอด สามสิบแปด นัดในซีซั่นที่มีแต่การแข่งขันสูงแบบนี้ ซึ่งมันยากกว่ามาก ผมยอมรับนะว่าผมไม่เคยเห็นซีซั่นไหนที่ทีมอันดับ สิบหก และก็ สิบเจ็ด ของพรีเมียร์ลีกจะเข้าไปชิงกันเองในรอบชิงของยูโรปาลีก ซึ่งนั่นมันก็แสดงให้เห็นว่าระดับการแข่งขันและคุณภาพของลีกนี้มันสูงมากแค่ไหน ดังนั้นก็อย่างที่ผมบอกไปว่าเราน่ะภูมิใจกับแชมป์ครั้งนี้มากจริงๆ มากันที่คำถามสุดท้ายนะครับเมื่อทางอาร์เนส สล็อตเนี่ยถูกถามว่าตัดสินใจยังไงกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนในเกมสุดท้ายในบ้าน และก็มีแผนจะรับมือกับปฏิกิริยาของแฟนบอลลิเวอร์พูลอย่างไรด้วยครับในเกมแมตช์นั้น ด้วยต่อเรื่องนี้ครับอาร์เนส สล็อตก็ได้ให้เหตุผลว่า เอาจริงๆแล้วผมเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับเขานะ แต่มันก็ควรจะเป็นวันที่เราทุกคนควรเฉลิมฉลองอย่างมีความสุขสิแฟนบอลลิเวอร์พูลนะรอคอยโมเมนต์แบบนี้มาตลอด สามสิบห้า ปีแล้ว และเกมที่เจอกับสเปอร์นี่แหละเป็นตัวอย่างที่ดีเลยว่าเราเนี่ยสู้กันยังไง ผมไม่เคยเห็นการฉลองที่อบอุ่นและก็สวยงามแบบนี้มาก่อนจริงๆ ผมได้คุยกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนและเขาควรจะได้อยู่ตรงนั้นในวันอาทิตย์นี้กับเราอย่างแน่นอนนะ เขาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในครั้งนี้ของเรา และผมก็หวังว่าเราจะสร้างโมเมนต์แบบนั้นได้อีกครั้ง อย่างที่คุณเห็นว่าเขากำลังจะย้ายออกจากทีมของเราแล้ว และนี่ก็อาจจะเป็นของขวัญชิ้นแรกที่ผมมอบให้กับชาบีอาลองโซก็ได้นะ และกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แล้วผมเองก็เคยบอกกับเขาตรงๆว่ามีบางช่วงเวลาที่ผมรู้สึกว่าไม่ค่อยพอใจเมื่อเขาอยู่ในสนามสักเท่าไหร่โดยเฉพาะกับช่วงปรีซีซั่นผมคิดว่ามีบางช่วงเวลาที่เขาสามารถทำได้ดีมากกว่าที่เราคาดหวังไว้ผมบอกเขาว่าเขาเป็นแบ็คที่ดีกว่าที่หลายคนคิดไว้นะแต่ปัญหาก็คือเขาไม่ได้แสดงสิ่งนั้นออกมาตลอดเวลาเมื่ออยู่ในสนามผมว่ายังมีอะไรที่เขาสามารถทำได้มากกว่านี้อย่างแน่นอนแค่เขาต้องตั้งใจให้ตลอดทั้งเกม เรามาต่อกันที่เรื่องราวของจอร์จี้มามาดาชวิลลี่นายทวารคนใหม่ของทีมนะครับที่เจ้าตัวเนี่ยได้เปิดเผยว่าเขากำลังเตรียมตัวเพื่อจะย้ายไปยังลิเวอร์พูลแล้วหลังจากหมดสัญญายืมตัวกับทางบาเลนเซียในซีซั่นนี้และเขาก็ยังได้ยืนยันด้วยนะครับว่าเขาจะไม่ย้ายยืมตัวไปไหนทั้งสิ้นอีกแล้วในซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนอีกด้วยหลังจากที่ก่อนหน้านี้ครับมีข่าวลือว่าผู้รักษาประตูทีมชาติจอร์เจียวัยยี่สิบสี่ปีอาจจะถูกส่งตัวไปให้กับสโมสรในอังกฤษยืมตัวอีกครั้งในซีซั่นหน้าแต่ล่าสุดครับเจ้าตัวก็ยืนยันด้วยตัวเองเลยครับว่าเขาจะกลับไปเป็นส่วนหนึ่งของทีมหงส์แดงตั้งแต่ซีซั่นหน้าอย่างแน่นอนด้วยต่อเรื่องนี้ครับจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ก็ได้เปิดใจก่อนจะย้ายมายังแอนฟิลด์ของเราว่า ผมไม่มีความคิดที่จะยืมตัวอีกแล้วนะผมจะใช้เวลาซีซั่นหน้ากับการช่วยเหลือทีมลิเวอร์พูลและแน่นอนว่าผมจะไปที่ลิเวอร์พูลและก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเหมือนตอนที่อยู่กับบาเลนเซียผมจะทำงานหนักในทุกๆวันและจะทำให้มากขึ้นไปอีกด้วยเพื่อที่จะได้มีส่วนร่วมกับทีมในซีซั่นหน้าพวกเขามองว่าผมเป็นผู้รักษาประตูของสโมสรลิเวอร์พูลในอีกสิบปีข้างหน้าและใช่เลยการได้ฝึกซ้อมกับผู้รักษาประตูระดับโลกอย่างอาริซอนเบเกอร์นั้นจะช่วยให้ผมเติบโตขึ้นด้วยและผมจะได้รับประสบการณ์มากมายกับเขาอย่างไม่ต้องสงสัยเลยล่ะกับเรื่องนี้ ทั้งนี้ครับสำหรับการมาถึงของจอร์จี้มามาดาชวิลลี่ในซีซั่นหน้าก็ยังนับว่าเป็นเรื่องยากสำหรับผู้รักษาประตูคนไหนก็ตามนะครับที่จะมาแทนที่อาริซอนเบเกอร์แต่เราก็อย่าลืมว่าทางมามาดาชวิลลี่นะมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรบ้างครับเพราะว่าตอนที่เขาย้ายไปที่บาเลนเซียก็ไปในฐานะผู้รักษาประตูมือสี่เมื่อตอนอายุยี่สิบเอ็ดปีและปัจจุบันนะครับเขาใช้เวลาแค่สามปีเท่านั้นจากมือสี่กลายมาเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่ดีที่สุดคนหนึ่งของลาลิกาสเปนณเวลานี้ไปแล้วด้วยแหละครับ และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของสโมสรลิเวอร์พูลรอบค่ำประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ